ลองฟังแล้วก็เป็น beat แบบว่าเป็นป๊อปเป็นอะไรเหมือนกับทาง โฟร์อีฟ ที่เคยทำมาอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
เป็นป๊อปค่ะเป็น easy
ไงบ้าง
จริงๆ เพลงนี้เนี่ยเหมาะกับเปิดวันนี้มากๆเลยค่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
วันปล่อยผีเนี่ยนะ
ใช่วันนี้วันฮาโลวีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปกติอ่ะเราจะโดนผีหลอก
อ่า
อันนี้เราโดนคนเข้ามาหลอกมาเล่นกับความรู้สึก
อันนี้ชาม
ใช่ก็แบบไปล้อเล่นไกลๆอะไรอย่างงี้
อ๋ออ่ะอย่างตาออมถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีคนมาล้อเล่นกับความรู้สึกเรามาหลอกเราอย่างเงี้ยเรามีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
มีวิธีจัดการยังไงเหรอคะ ถ้าถ้าเป็นส่วนตัวของหนูก็คงแบบว่า
ครับผม
ไม่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ใช่คนแบบ
อืม
ไม่ใช่คนชอบแบบล้อเล่นขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนจริงจัง
เราจริงจังกับเรื่องความสัมพันธ์มากๆ
ใช่
ครับผมสีหน้าเพื่อนๆก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะฮะมีใครในวงนี้เคยโดนหลอกมาบ้างความรักหลอกๆมาที่มันโอ้โหไม่มีใครเจอความรักที่สมหวังกันเลยเหรอทำไมน้ำเสียงเหมือนโดนกันมาทุกคนไปล้อเล่นไกลๆหน่อยในชีวิตจริงมีใครเคยพูดบ้างไหม
เอาแบบโดนเพื่อนหลอกได้ไหมคะ
ได้
แบบว่านัดสิบเอ็ดโมงมาเที่ยงเลย
รู้สึกเหมือนจะเป็นเพื่อนในวงเลยนะเราสามารถพูดชื่อได้เลยนะ
เป็นทุกคนค่ะ
เป็นกันทุกคน อ๋อ สาวๆบางทีก็มีแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งนุ่งแต่งหน้ากันบ้างนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความรักไม่มีเนาะที่โดนหลอกลองและอินมากๆมีไหมแต่งขึ้นมาจากไหนก่อนแต่งขึ้นมาจากไหนเพลงนี้
อ่าเพลงนี้ได้พี่แชมป์มายารา
อ๋อพี่แชมป์แต่งให้นะครับ มายาราแต่งให้ใคร produce ครับ
เป็นพี่เบนลาสค่ะ
เบลลัสนะครับ โอ้โห ได้รุ่นใหญ่มาช่วยเลยนะครับ ซิงเกิลนี้จริง ๆ เนี่ย ไม่ได้ based on true story ของใครถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องถามพี่แชมป์
ต้องถามพี่แชมป์ดู
โยนให้พี่แชมป์
โยนเลย
เดี๋ยวลองไปฟังเนื้อเพลงมาพร้อมกันตอนท้ายนะครับ ว่าพี่แชมป์จริงๆแล้วแต่งขึ้นมาจากความรู้สึกหรือเปล่านะครับ ตัว เอ็ม วี เนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเพิ่งมาฝากหนังเองนะ เพิ่มให้สนิทพี่จำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดินหล่อมาเลยออร่าสว่างวับมาเลยทำไมอยู่ดีๆได้ร่วมงานกับพี่จำได้ครับ
นั่นน่ะสิยังไงไอ
ก็ด้วยความที่เราก็เห็นว่าพี่จำเขาแบบเป็นนักแสดงที่ดีอยู่แล้ว แล้วเราก็เห็นหน้าเห็นตากันมาตั้งนานแล้วค่ะ
อ่าชี้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ เป็นเป็นที่พี่กรณ์ค่ะ พี่กรณ์เขาแบบพี่กรณ์ปลื้มมากพี่กรณ์แบบพี่กรณ์ปลื้มมากๆก็ไปจีบมา
ปาปลื้มก็เลยไปจีบปาจีบ
มา
อ๋อ ก็เลยได้พี่จำมาร่วมงานด้วย
จีบ
เนื้อหาเกี่ยวกับตัว เอ็ม วี เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะรู้สึกว่าผู้หญิงก็เยอะขนาดนี้แล้วผู้ชายคนเดียว อย่างพี่นั่งสัมภาษณ์พี่ยังประหม่าเขามาเล่นเป็นพระเอกเนี่ย เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ยังไงพี่ไหม
หมายถึงว่าถ่ายแล้วค่ะ
อะไรนะ
ใน เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี ใน เอ็ม วี
ถ้าใน เอ็ม วี อ่ะมันคือมันคือวันเกิดอาอายค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วอาอายก็เฮ้ยพี่ๆจัด birthday นะปาร์ตี้กันเจ็ดคน
อ่า อ่า
เจ็ดคนหนูไม่ได้บอกว่าเจ็ดคน
เจ็ด คนนะ
อุ้ย
ไปเราไม่ได้
เขาแค่บอกว่าจัดปาร์ตี้
เขาบอกว่า
คือในปาร์ตี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเราเข้าใจว่ามีแค่กลุ่มสาว
ใช่ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันแบบเป็น girls night นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็มี
อืม
จำเนี่ยแหละมากดกิ่งหน้าบ้านดึงมาก็วิใคร
แบบ
ๆเรียบร้อยเลยถึงว่าใน เอ็ม วี เนี่ยทุกคนหน้าเศร้าหมดเลยยกเว้นอา อายนี่ยิ้มหวานอยู่คนเดียว
โดนกันซีนค่ะ
คือมันจะเป็นเรื่องราวความจิ้นที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ระหว่าง
เขาแบบก็เขามาแล้วเราก็แบบเหมือนเขามี moment กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ feel เหมือนเป็นพี่ๆเห็นเหตุการณ์แล้วก็จะอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอะไร
เออ
ใช่เพื่อนหรอคนนี้
ใน เอ็ม วี ไม่มีนะ feel อุ้ยอุ้ยมีแต่เหือหืม อย่างนี้มากกว่านะ ต้องลองไปติดตามนะครับ ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงมีถึง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดคนนะครับ เป็นงานปาร์ตี้ แต่ในเพลงที่มีชื่อว่าไปล้อเล่นไกลๆ นี่คือยังไงอะเขามาแบบไม่จริงใจเหรอหรือว่า หรือว่ามาไง เราบอกได้ไหมหรือว่าให้ให้ไปติดตามเองหรือยังไงฮะ
โหคือจริง ๆ อยากให้ลองไปติดตามเองด้วยค่ะแต่ว่าแบบถ้าจะให้
ค่ะ
spoil ก็คือนั่นแหละค่ะ เหมาะกับวันนี้ เขาแค่มาหยอกเรา
เออ
มาทำดีด้วยเอาของขวัญมาให้เอาเค้กมาให้ใช่ไหม
อ่า
เขาเป็นผี
โถ กะละมังหม้อถือว่าเหมาะกับฮาโลวีนมากๆอ่ะใครที่ feel แบบว่าอยากจะลองไปจิ้นในปาร์ตี้ดู คือใน paper เขียนว่าจิ้น แต่ แต่ feel moment ที่ได้รับตอนนี้มันเหมือนแบบเขามาหลอกกัน จะเป็นหลอกจะเป็น feel แบบว่าหวานหรือจะเป็น feel ไหนผมว่าน่าจะมีผสมกัน ถูกต้องไหมครับอ่ะลองไปดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้อยากจะให้น้องๆนะครับทั้ง เจ็ด คนเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ ฝากเพลงนี้กับทางเอ่อ Green Wave ทางคุณผู้ฟังของเราสักหน่อยทีละคนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับไปล้อเล่นไกลๆหน่อยเชิญครับจากใกล้ตัวก่อนเลย
ค่ะ ก็ฝากเพลงไปล้อเล่นไกลๆของเราวง โฟร์ อีฟ เลยนะคะ ก็สามารถฟังได้ที่ YouTube แล้วก็ Streaming โฟร์ อีฟ Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ครับผมโอ้คนที่เจ็ดจะพูดอะไรเนี่ย คนที่สองเชิญนะ
ของหนูฝากเป็น challenge TikTok แล้วกันค่ะ
Challenge อะไรอ่ะ
ใช่
อ่ะ
อ่าไม่แน่ใจเรื่องแฮชแท็กค่ะ แต่ว่าเข้าไปเล่นแผ่นเสียง
ครับ
แฮชแท็กไปล้อเล่นไกลๆ challenge
อ่า
สองสามแฮชแท็ก
ไปล้อเล่นไกลๆ challenge ค่ะ
ใช่ ตอนนี้พวกหนูก็คิดท่ากันมาเองแล้ว สามารถไปเต้นตามได้ไม่ยากค่ะ
อ๋ออ่ะโอเค ไปดู challenge ได้ใน TikTok นะ Hashtag ไปล้อเล่นไกลๆ challenge นะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วย
ก็หนูสำหรับใครที่ฟังช่องนี้อยู่นะคะ ก็ขอกันมาเยอะๆได้
ครับผมเดี๋ยวเปิดให้แน่นอนไม่น่าเชื่อ เชิญครับ
ก็ เออยังไงดีล่ะ
อ่ะก็ถ้าใครติดตามพวกเรานะคะ สามารถติดตามข่าวสารพวกเราได้นะคะทางช่อง
ครับ
Official ในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ โฟร์ อีฟ Official Search ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับเขียนเพื่อนส่งซิกแล้วนะครับ สคริปต์ประมาณนี้นะครับ พูดออกเสียงได้นะฮะ
ไม่หนูมี่หนูมี่หนูมี่
เรากันเองเออเชิญเชิญเชิญมาแล้วมา
ก็สำหรับฮาโลวีนนี้นะคะสำหรับผีหลอก
ครับ
แต่ถ้าเธอมาหยอกหยอกไปล้อเล่นไกลๆเพลงเพลงใหม่ โฟร์ อีฟ นะคะ
มาแบบจวนตัวแต่สวยงามนะครับ เชิญฮะ มีอะไรจะฝากไหมครับ
ยังไงดีอะเรา
ฝากตัวเอ็มวงเฟมฝากเอ็มวง เอ็ม วี ฝากพี่จงพี่จ
เอองั้นก็ฝากเพลง โฟร์ อีฟ แล้วละกันค่ะไปเราเล่นไกลๆทั้งตัว
ครับ
เอ็ม วี แล้วก็เพลงเลยค่ะฝากไปฟังไปดูกันเยอะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็
ๆนางเอก เอ็ม วี สวยมาก
บ้าจริงก็ฝาก เอ็ม วี นี้ด้วยนะคะไปเราเล่นไกล
เกลียดบ้าจริงที่แบบตีหน้าเศร้าเท่าคอนเทนต์
ๆค่ะฝากไปเราเล่นไกลๆด้วยค่ะ
ครับผมเอาละฮะและนี่คือโฉมหน้านะครับ ของศิลปินที่หลากหลายท่านก็ติดตามเพลงกันมานานแล้ววันนี้เขาปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วก็อย่าลืมไปติดตามทั้งตัวเพลงด้วย ทั้ง เอ็ม วี ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณ โฟร์ อีฟ ด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โด่งดังดังโด่งนะครับ สวัสดีมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เธอลองลืมไปหรือเปล่าว่าฉันนั้นก็มีความ
ไม่งั้นเสียงรั่วหนูขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอโทษที